สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เราจะมาทอดไก่คั่วเกลือแบบง่ายๆค่ะ วัตถุดิบก็มีปีกไก่ค่ะ เราใช้ปีกไก่นะคะ เรามาสับเป็นชิ้นพอคำค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ สองอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แบบง่ายๆค่ะ มาหมักเกลือนะคะ เอาเกลือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราหมักด้วยเกลืออย่างเดียวนะคะ เวลาทอดจะไม่ไหม้ค่ะ แล้วก็กรอบด้วยนะคะ สีเหลืองสวยค่ะ เราใช้แต่เกลือนะคะ ง่ายๆค่ะ สามารถชิมได้นะคะ ให้ออกเค็มนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเค็มเยอะค่ะ จะขอชิมหน่อยนะ เดี๋ยวขอเติมนิดนึงค่ะ อันนี้พอค่ะ เราสามารถชิมได้นะคะ ถ้าจืดก็สามารถเติมเกลือลงไปได้ค่ะ อย่าให้เค็มเยอะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันเลยค่ะ เราจะมาทอดไก่นะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ให้น้ำมันร้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าไฟแรงค่ะ ค่ะ เราจะเอาไก่ลงไปทอดเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เหลืองข้างนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ไก่ทอดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับข้างค่ะ จะไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าเราหมักด้วยเกลือนะคะ แต่ถ้าใส่น้ำตาลทรายใส่ซอสรสดีจะไหม้ไวนะคะ ข้างนอกไหม้และข้างในไม่สุกค่ะ นี่เราหมักด้วยเกลือนะ จะออกสวยค่ะ แล้วก็กรอบด้วยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็ทานดีมีประโยชน์นะคะ ทานเกลือนะ สารไอโอดีนนะคะ หอมค่ะไก่ ใช้ไฟปานกลางค่ะ เด็กๆชอบทานนะคะ ไก่ทอดแล้วก็หมักด้วยเกลือง่ายๆค่ะใส่ด้วยเกลืออย่าให้ออกเค็มนะคะ เดี๋ยวเรารออีกข้างนึงให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรากลับอีกข้างนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเลยนะคะ เหลืองสวยเลยค่ะ หอมด้วยนะคะ หมักเกลือค่ะ ง่ายๆค่ะ สามารถทำตามได้นะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เราจะปิดแก๊สเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะตักไก่ใส่จานเลยนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ สีสันสวยค่ะ หน้าตาน่าทาน กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ ไก่ทอดเกลือเสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทำไม่ยาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ทานดีมีประโยชน์นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ เป็นกับแกล้มทานเล่นได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ